อืมคือ โซนบรรยากาศนะคะ ที่เราจะมาจัดงานกัน นี่ เป็นชายหาดแบบนี้เลย แล้วก็มีติดกับเอ่อ มีเขาเอ่อมีเกาะสิงโตเนาะ จะมองเห็นเกาะเต่าเกาะสิงโตนะคะ นี่จะมองเห็นตรงนี้เลย มีเกาะเต่าเกาะสิงโตตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็น ริมชายหาดแบบนี้ แล้วก็ร้านอาหารที่เราจะจัดเนี่ย จะอยู่โซนด้านในนะคะ จะอยู่โซนด้านในนั้น ซึ่งเราก็จะทำพิธีกันช่วงเช้าเนาะ แล้วก็มีร้านอาหาร มีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวมนเสนอเมนูไปนะคะ วันนี้มาคุยกับ เจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคุยกับทีมงานเรียบร้อยแล้ว พิธีเช้าพิธีเย็นเนาะ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราขยับโต๊ะออกมาแล้วก็จัดซุ้มด้านรอบนอกอย่างนี้ มนว่าวิวเนี่ยดูสะอาดโล่งแล้วก็สวยงามมากๆ จะมองเห็น วิวเห็นไหมคะว่าจะเป็นเห็นเกาะสิงโตแล้วก็เกาะเต่า นะคะเขาเรียกเกาะสิงโตเกาะเต่า บรรยากาศดีค่ะ นะคะ